มันกลัวน้องอ่ะ
ทำไมมันลงมาบ่ได้จ้าไอ้แก่เป็นผู้ชายผู้ควาย
นั่นน่าฮักเดียวมันอ้วนดีอ่ะ มาขึ้นไปอยู่บนดอยกันแล้ว
มันมันมีน้ำเนาะ ฝนมาตกนี่กะถ้าฝนตกก็มีดอยพุ่นละล่ะ
อืม แล้วอันนี้เหรอค่ะไอ้งัวเหรอ
งัวแป๊บไว้ดอยงัวน่ะมันไปชกกินน้ำมันเวยควายน่ะมันจ๋า
เออแต่น้องมันอ้วน
อืม
มันขี้ลมเลยเนาะ
มันขี้ลมควายหมาไปเรียนไปบ่ได้งวนไปได้หมดละ
อืมน่าฮักดีมันอ้วนอ่ะมันอ้วนได้ใจแต่แต่เลย
อืม อืมมันอ้วน
เอ้ยได้ดูงัวน้อยน่าฮัก
สร้างมา เต็มกระสอบน่ะ
จะเอาไปขายนะล่ะไอ้ลำไยนะแก
เออลำย่อยนะเออ
อืม
ว่าเอ๊ะโลดมาบ่ได้จ้ะ
นะ
<laughs> ว่าไปหาที่ออกค่ะ
ได้ น่าฮักดี อ๋อมันต้องหาแม่มันนะ
เออ มาลงมาละ
ไงตัวเล็ก ตัวเล็ก